สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 16 เมษายน ปี 66 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เช้ากับบ่าย8กับ1มาเหมือนกันเด้อต่างกัน2กับ5 7กับ0นะคะ รู้สึกว่าของเรานี้มันจะเข้าเช้าเข้าบ่ายหรือบ่ายเข้าโต๊ดเด้อ50 51 52 57 58 80 81 82 85 87 251 582 281 751เนาะ จับคู่ก็2552 2882 8118 5115นะคะ582 815 218จับหันเอานะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะสำหรับบ่าย7กับ0 8กับ1อย่าลืมนะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เด้อ70 71 72 75 78 378 783เราเขียนซ้ำกันเด้อซื้อได้ทั้งสองแนวทางเด้อ381 710เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เพราะว่า8มันมาเช้ามาบ่ายเด้อ อันนี้เช้า อันนี้บ่าย387 253เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ